ครับผมครับสวัสดีครับทิพย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับผม
ใช่ จักรยานมือสองญี่ปุ่นลดราคาพิเศษพิเศษ
อ่าประจำเดือน เมษาร้อน
เมษาเมษา
ร้อนร้อน
อันนี้กำลังกลางเดือนละ
กลางเดือนแล้ว ก็มาอัปเดตจักรยานทั่วไป
ได้ครับ
นะครับคลิปแรก อี พี แรกจะเป็นจักรยานอะไรเอ่ย
เอา เอาเล็กๆก่อนดีไหม
เล็กๆก่อนนะ
เล็กๆก่อนเล็กๆก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะ
ที่รออยู่หน้าหน้า
ใช่
หน้าเราเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยี่สิบนิ้วครับทั้งหมด จะเป็นโครงเหล็ก
ยี่สิบนิ้วพับทั้งหมด
โครงเหล็กโครงอลูมิเนียม หรือโครงอะไรก็ว่ากันไป
ครับ อ่า
นะ อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะพี่เบนผมจำไม่ได้ละไอ้ แม่ก็ลืมอ่ะช่างมัน หนึ่งเทิร์น
Turn เอาง่ายสุดเลย Turn
เทิร์น เจ็ดเกียร์
เจ็ดเกียร์
ปกติ นะ
วอเซน
วอเต้นเออวอเต้นอันนี้ก็น่าจะหกเจ็ดเกียร์เนี่ยแหละ
อ่า
อันนี้ก็หกเจ็ดเกียร์เหมือนกันคือ
อัน
basic เนี่ยคือไม่ต้องมาถามหรอกว่าจะกี่เกียร์มันจะน่าจะอยู่ว่าหกกับเจ็ดเกียร์แค่นั้นเอง
ครับสตาร์ทสตาร์ท
อ่าสตาร์ทอันนี้ก็ตรงผู้หญิงนิดๆนึงกับตรงหนูน้อยใช้ได้
อ่า ครับ ปิดโกปิดเทอมอะไรเงี้ยก็
ใช่ใช่
ซื้อไปปั่นไป
ครับ ซื้อกับข้าวปั่นเล่นอ่า
กับข้าวหรือว่า เอ่อเป็นพวกพวกที่เป็นแบบว่าโรงงาน
ครับ ครับถูกต้อง
ซื้อไปก็เอาไปใช้งานได้
ครับผมอ่าร้อยยี่สิบนิ้วก็เหมาะสำหรับทั่วไปเอาระยะทางแบบไปกลับสัก
ครับ
สิบห้าโลยี่สิบโล
ครับ
กำลังดีนะไม่เหนื่อย
ไม่หนักไม่เบาเกินไป
ครับผม ชอบสีไหนก็เลือกเลือก
เดี๋ยวไว้
ผมมองว่ารถรุ่นพวกเนี้ย มันเป็นอย่างนี้พี่เบน
ครับ
เอ่ออย่าเพิ่งไปคำนึงว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบรนด์อะไร
อืม
คำนึงถึงเรื่องทรัพย์ในกระเป๋าก่อน
ครับ
นะแล้วเอาไปใช้ให้มันตรงกับวัตถุประสงค์
ครับ
บางคนอะเนาะเอาแบบสีเหลืองอันนี้ไปเนี่ยแต่งเป็นหมื่นเลยนะ
อืม
แต่งแบบแจ๋วๆเลยก็มี
ครับ
แต่งถ้าเอาแบบยี่ห้อดังๆอายก็มี
อ่า
นะแล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก นู่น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 เล็กๆเลย
ไหน อ่า อันนี้ก็จะ
นี่อะไรใจแอนเหรอ
ใจแอน
ใจแอนนะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะมินิเวโล
ครับผมมินิมิโล
อ่านี่อันนี้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อะไรนะ นีออนไบ
Neon Bike นะ
อ่า
อันนี้กี่นิ้วเนี่ยสิบหก
สิบหก
สิบหกนะ
ซิงเกิล
single speed อ่าแล้วก็เป็นพับยี่สิบนิ้วทั่วไป
ครับ อ่า ตัวไป
นะอันนี้ก็ยี่สิบนิ้วทั่วไป
พวกนี้น่าจะสองพันต้นต้นเอ้ยสองพันปลายปลาย
สองพัน สามพันกลางๆอ่า
เกือบสามพัน แล้วแต่
ห้าคันราคาพิเศษ
ราคาส่งที่
อ่า
Landbike พุทธมณฑลสายหกนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ ห้าแลนด์ไบค์
ไปเข้ามาเข้ามาข้างในดีกว่า ไปน้อยๆรู้ไป
ไฟฟ้าก็มีนะ
ไฟฟ้าก็มี นี่ก็จะเป็น
วันทัด
ของชัด
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ดาวฮอนคำคอ
ดาฮอนค้ำคอ
พวกคำคอ
อันนี้กี่นิ้วสิบสี่
สิบสี่หรือสิบเท่าไหร่เนี่ย
เออ
ผมก็ไม่มั่นใจนะผมต้องแบบดูก่อน
ต้องดูก่อนนะ
ไม่กล้าตอบก่อน
อันนี้เขาเรียกวันทัดไหมเนี่ยอย่างนี้เอาไม่ใช่เนี่ยค้ำคอ
อันนี้ค้ำคอ อันนี้ค้ำคอ
อ่า อันนี้มันจะเอาไปใช้ได้จริงเหรอหรือว่าเอาไปสะสมกันเนี่ยพวกนี้
ใช้ได้จริง
ใช้ได้จริงนะ
อืม
โอ้ยนี่คันนี้ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกมอเตอร์ไซค์หรือ
<laughs> โคตรโบราณเลย
หรือ จักรยานเฮ้ยแต่
อันนี้เขาทำให้เก่าหรือว่ามันเก่าเอง
แต่สวยนะน่าจะเก่าเก่าเองแหละ
อ๋อ
ถ้าทำให้เก่านี่เก่งเก่งมากต้องยอมรับว่าฝีมือนี่
มันมีเครื่องยนต์ด้วยนะแก
ใช่
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ Honda เป็นคาบู
ใช่ น่าน่าจะปั่นอย่างเงี้ยจุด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 แล้วเครื่องติดอ่ะ
อ๋อ
เออ อันนี้อันนี้ นี่อะไรเนี่ย สิบสองนิ้ว
สองนิ้วอันนี้ก็ปีปีติก้า
อ่า เมจิก้า
สะ
สายพาน
สะสมสะสม
สะสมนะนี่ นี่ก็สวย นี่แปดนิ้วมั้งเนี่ย
โอ้โหนี่โคตร
หกหกหรือแปด
โคตรโคตรเลย
หก
แล้วก็มีจักรยานเด็ก
เด็กๆเนี่ยเยอะแยะวันนั้นมากับ
อ่า
พี่โหน่งมีคนมาซื้อเพียบเลย
ซื้อไปทำอะไรอ่ะ
เขาซื้อให้ลูก
ว้าว
ใครซื้อให้ลูกซื้อให้หลานเขาบอกว่า เขาไปซื้อแบบอย่างเงี้ยคุ้มกว่าเพราะว่ามันเหล็กมันหนากว่าอะไรกว่ามันคงทนกว่าอะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็มี
อืม
นี่ก็สวย ไม่รู้กี่บาทก็ไม่รู้
ถ้าสนใจก็มาที่ Landbike ได้เลยเนาะเปิดทุกวัน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเราจะไปดูกองนู้นกอง
ไปดูไปดู
กองทุนไป
ของนู้นน่าจะมีคนจองไว้แล้วมั้ง
เหรอ
น่าจะนะ เห็นพี่แลนเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้อินโดนีเซีย อินโดเอ้ยเวียดนามอ่ะ มาซื้อเยอะมาซื้อแล้วส่งไปเยอะพวกมินิเวโรอะไรพวกเนี้ย
เหรอ แล้วเขาจัดส่งกันยังไงอ่ะ
พี่แลนบอกว่าถ้าต่างประเทศเขาจัดส่งให้ได้
อ
คือตือนเนี้ยใครอยากซื้ออะ
ม
เรื่องส่งเรื่องอะไรไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องกังวลใจ
เขามีหมดแหละอันนี้น่าจะน่าน่าจะน่าจะ
ไอ้ที่ผูกเชือก
เตรียมเตรียมจะส่ง
ที่ผูกเชือกไว้นี่คือ
เตรียมจะส่งแล้วมั้ง
มีเจ้าของแล้วใช่ไหม
มีเจ้าของ
แล้วแอบแอบดูได้ไหม
สินสอด ได้ได้
แอบดูได้เหรอ เอา
นี่คือเวียดนามหมดเลยนะเราก็งงนะตอนแรกเราก็คิดว่าเวียดนามจะใช้รถแม่บ้านเยอะ
เออ
ที่ไหนได้เป็นรถพวกนี้ทั้งนั้นเลย
อ
พี่แลนบอืก
ม
เออ
ก็จะมี จี ออส
ครับ
มี เจแอน
แอน
อันนี้ก็
เบนชี่เหรอ
อ่าเออเบนชี่หลุย
อ่า
เทิร์นเทิร์นนี้สวยนะ
เทิร์นเทิร์นสวย
แล้วก็มินิเวโร ไอ้ที่ผูกเชือกเนี่ยคือมีเจ้าของหมดแล้วเนาะ
ใช่มั่นมั่นไว้หมดแล้วล่ะ
มั่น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 ใจแน่นอน
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นเบียงซี่ใจแอน
ครับ ครับ สวยๆงั้นเลยนะน่ะวินเทจสวยๆงั้นเลยสีเทาๆบอลบอล
ครับ บน
อันนี้อันนี้ด้วยมา
แล้วก็ ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อันนี้ด้วย พรุ่งนี้ไปหมดอ่ะ อืม
นี่ที่นายอยากได้
ใช่ใช่ เคเอส
อุ้ยมีคนทัก
เอสสี่สิบ
ทักไลน์มาหาเรานะ
เหรอ
ทักไลน์มาหลังบ้านอ่ะ
ว่า
บอกว่าช่วยดูจักรยานให้หน่อย
ว่า อ๋อ
พวกจักรยานเอ่อรถพุงรถพับหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ก็
อ๋อ
ก็ลองมาสอบถาม
ถ้าถ้าถ้าทักไลน์หาเราทักไลน์หาพี่แลนดีกว่าไหมน่าจะเร็วกว่าไหม
เร็วกว่าเร็วกว่า
นะ
ถ้าถ้าถ้าสะดวกอ่ะถ้าถ้าถ้ายิงตรงหาพี่แลนเลยมันก็จะง่าย
ใช่ใช่
ถ้าผ่านเราก็จะใช้เวลาหน่อย
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าสบายใจก็ผ่านเราก็ได้แล้วแต่เอาที่สะดวก
แล้วแต่นะฮะใช่
พี เอส เอส
ผวายเหรออันนั้นก็เรียกผวายไหมอย่างนั้น
ฮาวายเหมือนกันนะ
อ่า
จานใหญ่เหมือนกัน
สวยดีแล้วก็มีขาไก่ขาตรงขาไก่
อุ้ยขาไก่นี่ขาไก่น่าจะยังนะ
อ่าอันนี้ยังอันนี้ยัง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาแยกเขาแยกประเภทไว้
อ่ะ
ดาหงดาฮอนเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย
โอ้
คือเกรดเกรด
ไม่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 วางนั่นละ
เกรดเกรด อันนี้ก็เตรียมส่ง
เดี๋ยวไปจบที่ตัวโน้นไป
ไปไปไปพี่เบนนำไป
อ่าอันนี้ก็จะเป็นเชิญดาฮอน เบอร์โยขาไก่
ครับ
ขาไก่
ขาไก่
แล้วก็ดาเออบอดดาฮอนบอดวอล์ก
บอลวอ ไวเบ้
บอดวอล์กบอด
เออ ไวเบ้
ไก่เบ้นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกกันได้คอมีหลายแบบ
ครับ
คอนี้ก็มีคอแบบนี้ก็มี เออ จะเอาไปแต่งเอง modify เอง
ใช่ ใช่
ก็จัดให้นะครับ
ครับ นี่ก็รูทเออรูทเล็กรูทใหญ่สปงสปริง
อันนี้ก็จะรูทเล็ก อ๋อ
เฮ้ยเบาะสวยเบาะสวยไหมเบาะน่าจะเอาไปใส่พวกเบาะแบบ
อ่าวินเทจอะไรประมาณนั้น
เฮ้ยพวกนี้มันทำได้ไหมพี่เบนแบบอยากได้แบบหนังเดิมเนี่ย
หุ้มใหม่หุ้มใหม่หุ้มใหม่ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวเรามาจบที่ตัวที่เขาจะจัดส่งกันเนาะ
ครับผมได้อันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้บริการบริการจัดส่งเลย ก็คือเตรียมพร้อมแบบว่าห่ออย่างดี
อ่า
กันเป็นรอยกันเป็นสนิมกันอะไรเงี้ยให้มันแบบ
ครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่กระทงกระแทกนะ
ครับ
นะครับ
แล้วมาดูบางคันนะบางคันที่เขาถอด
อ่า โอ้โหโคตร โคตรรานี่เลยอะนะ
เออ
เพื่ออะไรนะเพื่อ
อันนี้ลูกค้าไปเขาประกอบได้ใช่ไหม
ก็แล้วแต่ลูกค้าถ้าไม่ละถ้าไม่ได้ก็ไปหาร้านจักรยานเดี๋ยวเธอประกอบ ไม่ยากไม่ยากแค่โอ้แต่นี้ก็
โอ้โหถอดคู่ถอดเขาเรียกอะไรถ้วยเหรอคอถ้วยคอ
อ่าช่วยช่วยคอช่วยคอ
ที่ถอดออกมาทั้งชุดเลยเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันจะได้แบบ
แต่ safe อะ
ทำให้ เล็กที่สุด
แต่ safe อะ safe สุดอะ
ไม่งั้นมันใส่กล่องไม่ได้ไง
ครับผม
ต้องใช้กล่องใหญ่มาก
ครับ
แต่ต้องก่อนอื่นเราก็ต้องถามลูกค้าก่อนว่า
อ๋อคุณพอใจแบบไหน
สามารถ สามารถแบบจัดเก็บได้ไอ้สามารถประกอบได้ไหมหาร้านที่ทำได้ไหมใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ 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 โอ้โอเคเลย
อ่านี้
ครับก็ตามนี้
ถ้าสนใจตัวไหนก็ add ไลน์ Landbike พุทธมณฑลสายหกได้นะครับ ก็มีจักรยานดีๆ ที่อยากจะแนะนำกับลูกค้าทุกคนนะครับผม ไม่ว่าจะจักรยานรถพับแม่บ้าน เสือหมอบเสือภูเขา
ครับ
เออ ทัวริ่งนะ ก็ห้าคันแรก
ก็ราคาส่ง
ราคาส่งเลย นะครับ ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ